อ่ะวันนี้ค่ะ <laughs> งานสุขภาพเนาะต้องเจอทั้งอ้ำแล้วก็จ๋าเป็นไงบ้างคะงานวันนี้
ครับ ก็เออจริงๆวันนี้เป็นวันวันเบาหวานโลกนะครับ ต้องบอกว่าเออเราอยากมาให้ข้อมูลในการในฐานะที่ดูแลสุขภาพมาว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราเองก็เคยมีปัญหาในการดูแลสุขภาพสุดท้ายก็หาว่าจริงๆแล้วต้นตอของโรคต่างๆที่เราควรต้องระวังคืออะไรบ้างใช่ไหมครับแล้วก็เราดูแลทั้งตัวเองได้เราสามารถดูแลทั้งคนในครอบครัวได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอ่อเรื่องของน้ำตาลเกินหรือเบาหวานเนี่ยมันเป็นเรื่องของโรคที่เป็นอันดับต้นๆของโลกเลยก็ว่าได้นะครับทุกวันนี้
อืมอย่างจ๋าล่ะคะเห็นว่ามีเทคนิคในการดูแลสุขภาพด้วย มาแชร์วันนี้
ก็ วันนี้จ๋าได้ข้อมูลความรู้ชุดใหม่อีกเยอะเลยนะคะ ไม่ว่าจะมีหลาย ๆ เรื่องที่แบบอาจจะไม่ได้รู้จริง ๆ มาก่อน แล้วก็มารู้ในวันนี้ แล้วก็สำหรับเรื่องของการดูแลตัวเองเมื่อกี้จำคำคุณหมอมาเลยอะที่บอกว่ามี S E X ก็คือ E X นี่คือ exercise
ครับ
แล้วก็ S เนี่ยมี sweet sleep stress อีก S หนึ่งอะไรนะ
ชีวิต อ่า
อ่ะเอาเป็นว่าเราก็จะมีทริคในการดูแลตัวเองเยอะขึ้นส่วนของจ๋าที่ทำอยู่เป็นประจำอยู่แล้ว ก็คือเรื่องของการออกกำลัง แล้วก็เรื่องของการลดความเครียด แล้วก็เรื่องของการนอนให้ดี แล้วก็อีกอันหนึงก็คือเรื่องของการคุมอาหารคุมน้ำตาลอย่างที่คุณน้ำบอกเมื่อกี้นี้อะค่ะ
อย่างเรื่องโรคเบาหวานเนี่ยหลังๆมาคนก็เป็นเยอะเหมือนกัน อ้ามีอะไรแนะนำไหมสำหรับคนที่เป็นโรคนี้หรือว่ากลัวการจะเป็นแล้วแบบต้องป้องกันยังไงบ้างอะไรเงี้ย
คือต้องบอกว่าไม่ใช่คนมันเยอะเหมือนกันเยอะมากๆนะครับเยอะมากๆอ่าทั่วโลกมีประมาณ ห้าร้อยแปดสิบเก้า ล้านคน สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ของประชากรโลกของคนไทยเนี่ยตอนนี้ณปัจจุบันก็คือมีประมาณ หก ล้านคน สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วสิ่งที่สำคัญที่น่ากลัวคือว่าหลายคนเป็นเบาหวานแต่ไม่รู้ตัว อีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ได้แล้วก็มันใกล้ตัวเรามากๆแล้วก็มันไม่ใช่แค่ว่าเอ๊ะฉันเป็นเบาหวานแล้วตรวจพบเจอเอ่อคุณหมอบอกว่าเป็นภัยเงียบ มันจะมาจากบางทีอย่างเช่นเอ๊ะเรารู้สึกเอ่ออ่อนเพลียง่ายอาจจะเป็นเพราะนอนน้อยแต่บางทีอาจจะเป็นเพราะว่าน้ำตาลเกิน ใช่ไหมแล้วสองก็คือว่าด้วยความที่โรคเบาหวานเนี่ยหรือการที่น้ำตาลเกินเนี่ยมันไม่ใช่แค่เป็นโรคอย่างเดียวหนึ่งมันกระทบร่างกายทั้งหมดถ้าใครไม่อยากแก่เร็วก็ต้องลดน้ำตาลแล้วก็อย่างที่บอกว่าวันนี้คนใกล้ตัวเราเป็น คุณแม่ก็ก็ใกล้เสี่ยงคนรอบข้างก็เป็นคุณพ่อคุณสาวก็เป็น
ค่ะ
ฉะนั้นมันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่ดูแลวันนี้สองสามวันหายมันต้องดูแลกันตลอด
มันจะมีอาการแบบหรือว่าอะไรที่มันจะบ่งบอกสังเกตได้ไหมพี่แบบว่า
สังเกตได้ จะได้ป้องกันทัน
แบบสังเกต
คือที่คุณ
หรือว่า
ตัวเองก่อนขั้นแรกอะไรอย่างเงี้ย
หมอบอกว่า ต้องถามพี่จ๋าอะไรกันโดยเฉพาะ
เออจ๋ามีประสบการณ์
ค่ะ
นะครับว่ามีอาการยังไง
ตรง
เมื่อกี้ที่อ่าอ้างอิงจากคุณหมอแล้วกันนะคะ ก็คือถ้าเกิดสังเกตอาการของตัวเอง เช่นแบบเหนื่อยง่าย อาจจะมีแบบว่าเหงื่อออกง่ายปัสสาวะบ่อยอะไรพวกนี้นะคะ
อืม
แล้วก็เริ่มมีแบบตาพร่าหมดตรงข้อเลย <laughs>
นี่ไง
กำลังกำลังคิดตามว่า
กำลังให้แล้วค่ะ
ให้ดูว่ามีตัวอย่าง กำลังคิดตามว่าเราเข้าอันไหนบ้าง
เออแต่ว่า เพราะว่าไหนบ้างใช่ไหมคะ
เออ
จะได้ทดสอบ
แต่ถ้าจะให้แบบเอาแบบชัวร์เลยคือเจาะเลือดเจาะเลือดตรวจก็ตรวจสุขภาพทุกปีอันนี้สามารถช่วยที่จะบอกได้อย่างแบบแม่นยำเลย
คือค่าน้ำตาลจะต้องอยู่ประมาณไหนถึงว่าที่แบบมีความเสี่ยงอะไรอย่างเงี้ย
ที่คุณหมอเนี่ยเออที่ที่เรา
ไม่เกินร้อย ค่ะไม่เกินหนึ่งร้อยแล้วก็อีกตัวหนึ่งจ๋าจำไม่ได้แต่ว่าตัวที่แบบตัวหลักๆคือไม่เกินหนึ่งร้อย
อืม อืม
อย่างผลิตภัณฑ์ของอ้ำตัวเนี้ยคือสามารถช่วยคนเป็นเบาหวานได้ยังไงบ้างอะ
คือจริงๆต้องบอกว่าที่ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับสมุนไพรโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเบาหวานเนี่ยเพราะว่าเราเราดูแลสุขภาพมาเนี่ยเราก็จะเจอคำถามมากมายบางเช่นอย่างเช่นคนถามออกกำลังกายช่วยเรื่องอะไรทานนั้นทานนี้ยังไงแต่พอเราเจอไปถึงรากของปัญหาจริงๆเราก็จะเจอว่าเฮ้ยจริงๆคนเป็นเบาหวานหรือ การที่ทานเคมีเยอะ ใช่ไหมมันก่อให้เกิดโรคอย่างไรบ้าง ก็เลยทั้งรวบรวมข้อมูลทั้งศึกษามีทั้งการศึกษาทางอาจารย์คุณหมอที่ได้มาในวันนี้เมื่อจะเป็นอาจารย์สุรัตน์ก็รู้ว่าจริงๆแล้วประเทศไทยของเราเนี่ยเรามีพืชสมุนไพรมากมายแต่ว่าเราแค่ไม่ได้มีการทดสอบวิจัยและหยิบนำมาใช้ให้ถูกต้องถูกเวลาและก็ถูกการกิน เราก็เลยพยายามพัฒนาว่าด้วยความที่ผมเองเนี่ยดูแลสุขภาพกันมาออกกำลังกายกันมาเราก็พยายามรู้สึกว่าเมื่อฉันสร้างมาแล้วฉันก็ไม่อยากพิษเข้า ฉันต้องทำอย่างไรบ้างผมก็เลยศึกษาเกี่ยวกับสมุนไพรแล้วก็ตัวมะระมะรุมที่เราได้ศึกษาก็มีผลการทดสอบที่ว่ามันสามารถช่วยในเรื่องของการลดน้ำตาลได้ต้องบอกว่าคอนเซ็ปต์ก็คือเราไม่อยากทานยาเป็นอาหารเราอยากทานอาหารให้เป็นยา
อันนี้เป็นตัวใหม่ที่เรา ค้นคว้าแล้วก็ทำขึ้นมาหรือเปล่าคะ
ใช่ครับก็ทำมาประมาณสักปีกว่าได้แล้วก็มีทั้งปรึกษาคุณหมอแล้วก็หาข้อมูลอ้างอิงต่างๆแล้วก็มีการทั้งทดสอบทั้งอาสาสมัครต่างๆด้วยครับ
แสดงว่าเรื่องความ มั่นใจความปลอดภัยมาตรฐาน
ครับ ใช่แล้วก็ตัวนี้ต้องบอกว่า
ไว้ใจผลิตภัณฑ์เราได้
เราก็ต้องการสร้างมาตรฐานที่ที่ที่สูงขึ้นก็เลยได้นำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปประกวดรางวัลที่ประเทศโครเอเชียเป็นนวัตกรรมเพื่อสุขภาพและเราก็ได้เหรียญรางวัลกลับมา
ก็หวังว่าจะเป็นอีกตัวช่วยหนึ่งให้กับ
ใช่จริงๆต้องบอกว่าการดูแลสุขภาพอ่ะเราคงไม่อยากทานอะไรเยอะใช่ไหมครับถ้าเราเริ่มที่ตัวเองได้ออกกำลังกายดูแลสุขภาพของเราเราทำเลยแต่บางทีถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการอะไรเพิ่มเติมก็สามารถหาได้ในตลาดจริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่แค่เฉพาะของเราเนอะของผมเองเนี่ยมีอีกมากมายอยู่ที่ว่าเราเหมาะกับอะไรเราเอ่อดูแล้วว่าเราสามารถดูแลตัวเองได้ในแบบไหน
คนที่ดูแลสุขภาพ อยากให้จ๋าแนะนำคือ ทุกวันนี้คนมีปัญหาสุขภาพเยอะเนาะอย่างแบบอย่างอ้ำก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวช่วยอะไรมามาเรื่อยๆอะไรเงี้ยเราอยากแนะนำยังไงในการเลือกผลิตภัณฑ์ในการที่จะมาดูแลตัวเอง
อ่าอย่างอันดับแรกเลยจ๋าคิดว่าต้องหาข้อมูลก่อนนะคะคือเอ่อการจะเชื่ออะไรสักอย่างหนึ่งอะทุกวันนี้ข้อมูลมันเยอะมากเลยอ่ะอันนู้นก็ดีอันนี้ก็ดีอ่ะแต่ว่าอย่างอย่างที่เราควรจะให้ความสนใจแล้วใส่ใจก็คือเขามีการวิจัยอย่างดีมาหรือยัง มีการการันตีจากหน่วยงานใดบ้างนะคะ คือเราจะไปดูจากแบบคลิปบางอย่างแล้วบอกว่าดีแล้วก็ซื้อเลยมันก็ไม่ได้ เพราะว่าสิ่งที่เราเอาเข้าไปในร่างกายของเราอ่ะมันสามารถเป็นพิษได้ แล้วมันสามารถทำให้เกิดอันตรายแบบร้ายแรงได้ เพราะฉะนั้นอย่างถ้าคุณอ้ำจะทำอ่ะคุณอ้ำก็ต้องมีการวิจัยการันตีถูกไหมคะมีหน่วยงานการันตีมีการตรวจมีออยอหรือเปล่าแบบนี้นะคะ
ครับ
อันนี้คืออย่างแรกเลยที่ควรจะต้องให้ความสำคัญนะคะ แล้วก็หาหาข้อมูลกันเยอะๆ คือเราจะต้องรู้จักที่จะเอาข้อมูลมาแล้วก็ต้องกรองข้อมูลด้วยนะคะ อย่าฟังปุ๊บเชื่อเลย แต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงที่สุดเลยนะคะ แล้วก็สำหรับตัวจ๋าเองอ่ะก็คือเรียนเพิ่มอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือไปหาข้อมูลความรู้ที่มันเป็นชุดความรู้ที่จริงๆอ่ะนะคะ แล้วก็ช่วยกันบอกกล่าวคนรอบตัวแล้วก็แฟนๆเราบ้างอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดในหลักของจ๋าในเรื่องของการกินนะคะ ก็จะต้องเอาของที่ดีเข้ากับร่างกายให้เข้าไปใช่ไหมแล้วก็ในเรื่องของการบางคนบอกว่าดูแลตัวเองอ่ะมันจะต้องดูแลยังไงเอาแค่เรื่องของการคุมน้ำหนักก็ได้อ่ะคุมน้ำหนักเนี่ยก็คือง่ายๆเลยคือเอาเข้าให้น้อยกว่าหรือว่าให้เท่าๆกับเอาออก คือเราเอาเข้าอย่างเดียวไม่เอาออกไม่ได้ไงใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นแน่นอน calorie in calorie out เป็นเรื่องที่สำคัญมาก แล้วก็สิ่งที่วันนี้ต้องให้ความสำคัญก็คือเรื่องของน้ำตาล ถ้าตามการที่เขาแนะนำกันมาในขององค์การอนามัยโลกเนี่ยบอกว่าวันหนึ่งเราไม่ควรกินน้ำตาลเกินประมาณ ยี่สิบสี่ กรัม ซึ่ง ยี่สิบสี่ กรัมนี่คือแบบอยู่ในทุกอย่างที่มันแฝงอยู่ในอาหารมันก็คือเกินได้ง่ายมากๆเลยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่า คุณไม่อยากที่จะป่วย ไม่อยากที่จะแก่ ก็คือพยายามที่จะลดน้ำตาลส่วนเกินนั้น มันไม่ใช่ว่าแบบตัดเลยในวันเดียว แต่ว่าค่อยๆลดลงไป เราจะได้ลดความเสี่ยงในการเป็นโรคได้
ฟังแล้วไปต้องหาหมอแล้วแหละเรา
เมื่อกี้สั่งหวานเมื่อกี้สั่งหวานร้อยไป
โรงพยาบาลนี้เลย
ส่วนใหญ่เราจะเอาเข้านะไม่เอาออก
ไม่เอาออก
โอเคขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ